สวัสดีครับผมไอเดียครับและวันนี้ครับพวกเราอยู่กับเกม Tiny Battleground ฮะซึ่งเป็นเกม MOBA Plus Survival ฮะเป็นเกมน่ารักน่ารักสโลแกนมันคืออะไรนะ
เคซี่เคซี่
Cutie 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 Battle Crazy ฮะซึ่งความน่าสนใจของเกมเนี้ยมันจะอยู่ตรงที่โหมด Survival ครับซึ่งมันจะจับผู้เล่นเข้ามารวมใน map เดียวกันแล้วก็ทำการ Battle Royale คือผู้ชนะต้องเหลือคนสุดท้าย
ใช่คนเดียว
ใช่ซึ่งโหมด Survival เนี่ยมันจะมีลาวาขึ้นมาจำกัดบริเวณของผู้เล่นฮะก็คือทุก1 นาทีเนี่ยมันจะพื้นที่จำกัดน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็ต้องสู้ไปแล้วก็คอยหลบลาวาไปด้วยมันคือความมันของเกมนี้ฮะนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นโหมด Survival กันผมจะเลือกตัวละครตัวนี้ฮะ นี่ ตัวตามปกเกมเลยเดี๋ยวเรามาเล่นกัน โอเวอร์แอค เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หรือว่า นั่นไง เป็นอย่างที่เราคิดจริงด้วย สวัสดีครับผมไอเดียโอแวคครับแล้วตอนนี้ครับเหมือนผมจะเข้ามาติดอยู่ในเกม Tiny Battleground นะฮะซึ่ง ดูจากลาวาแล้วมันน่าจะอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดหรือว่า Survival นะครับซึ่งมันจะมีลาวาออกมาจำกัดพื้นที่ทุกๆประมาณ1 นาทีนะฮะถ้าผมไม่รอดจากเกมนี้ผมคิดว่าผมอาจจะต้องตายไปจริงๆฮะก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวสักพักก็น่าจะมีศัตรูออกมาให้ผมสู้นะฮะ มาแล้วตัวหนึ่ง ลองดู นี่ฮะ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวอีวานะฮะซึ่งมีอาวุธเป็นขวานนะฮะแล้วก็มีพลังสายฟ้า เราต้องระวังมันหน่อย เดี๋ยวผมขอตัวไปสู้กันนะฮะเอาใจช่วยผมด้วยไปคลิป เฮ้ย มา ย่า ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวเรามี skill คนเดียวแล้วไง เฮ้ย แย่แล้วสิ เลือดเหลือน้อยแล้วว่ะ อ๋อ ทุกคนครับผมเจอ monster ฮะรู้ไหมว่าผมดีใจทำไมเพราะว่าเราสามารถเก็บเลือดได้จากตัว monster ฮะเราแค่ต้องไปตีมันก่อนคนน่ารักอ่ะสมกับสโลแกนเกมเลยฮะ Cutie Cutie Battle Crazy ผมขอตัวไปตีก่อนนะเก็บเลือดก่อน เอาวะเราต้องรอดออกไปจากเกมนี้ได้ต้องเป็นที่หนึ่ง เฮ้ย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  หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางต่อสู้ไปในเกมอยู่สักพักใหญ่ ผมได้เจอผู้ต่อสู้ที่เก่งกาจมากมาย และลาวาก็คืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆแต่ผมก็ไม่ท้อ ผมต้องสู้ต่อไป จนกระทั่ง ผู้ต่อสู้เหลือเพียงคนเดียว ยังเหลือศัตรูอีกหนึ่งคน แต่เลือดเราเหลือก็ต่อยเดียวไปสู้มันยังไงวะเนี่ย นั่นมัน จาเรต นักเวทที่เก่งกาจ เลือดเราเหลือแค่เนี้ย ชนะได้ยังไงวะเนี่ย เอาวะอันดับสองมันยังดี ครับก็สรุปฮะชนะฮะสู้กันจนมืดเลย แต่ก็อันดับหนึ่งนะ ก็นะครับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะฮะ MOBA Survival นะครับก็ลองเล่นดูฮะ Tiny Battleground ฮะก็นอกจากโหมด Survival ที่ผมเล่นเนี่ยก็ยังมีโหมดอื่นๆให้เล่นอีกหลายโหมดเลยนะลองเล่นกันดูฮะตัวละครน่ารัก monster ก็แบบน่ารักแต่ก็ตีนะ แล้วก็อย่าลืมนะ สโลแกนฮะ Cutie Cutie Battle Crazy แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวหาทางกลับ OX ก่อนนะฮะไปคลิป